ดีครับ
ถอยแรงนิดหน่อยนะ พอยังคะ
ขอแรงนิดหน่อยก็ยืนเหนือ 1,380 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ดูดีนะฮะ
อ๋อถ้ายืนเหนือตรงนี้นะคะ
คือแท่งนี้ยังเป็น white candlestick อยู่นะครับ หาข้างบนยาวไปหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าได้ถึง 1387 หรือ
ค่ะ
1390 เนี่ยก็จะยืนยันว่าพรุ่งนี้ขึ้นต่อนะฮะ
ถ้าปิดในช่วงท้ายตลาด
ใช่ฮะ
อ๋อ ต้องรอปิดนะคะ
ครับ คือตอนนี้มันเหมือนกับ มีการ take profit นะฮะแต่เมื่อ
ค่ะค่ะ
take มาแล้วเนี่ยถ้าตลาดจะขึ้นต่อเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีแรงดันกลับขึ้นไปอ่ะ
ค่ะ
1387 1390 นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ต้องขึ้นต่อเลยนะครับพรุ่งนี้ห้ามลงนะฮะ เพราะวันนี้
เอาแล้วถ้าลงล่ะ
ถ้าดูอย่างนี้ไม่น่าจะลงนะเพราะว่า volume มากกว่าเมื่อวาน
อ๋อไม่น่าลง
แล้วก็ยืนลงไปเหลือบวกแค่3จุดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
1372 แล้วก็ดันกลับขึ้นมาได้10จุด แสดงว่าเป็นแรงซื้อ
อ๋อ
นะครับ คือแรงซื้อสามารถกลับมาซื้อหุ้นของคนที่ take profit นะกลับมาได้หมดเลยนะฮะ
อ๋อมีคนทิ้งทำกำไรมาช่วงนี้
ใช่ เขาขายทางกำไรนะครับ เพราะว่าช่วงที่ลงไปข้างล่างก็มีคนที่ซื้อไว้เยอะนะครับถ้าเราดูอย่างหุ้นบางตัวอย่าง
ค่ะค่ะ ค่ะ
IVL เนี่ย22 บาทขึ้นมาตรงนี้กำไร 10% ก็มีคน take อยู่แล้วถูกไหมครับ
อ๋อ 24 บาทเนาะ
ใช่ก็ต้องมีการ take กันบ้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่ไม่มั่นใจเพราะเราดูอย่าง
ค่ะ
future วันนี้ก็มี short มากกว่า long แสดงว่าคนยังเชื่อว่ามันยังลงอยู่นะฮะ
ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นในตลาดเนี่ยมันมีวิธีของมันนะที่จะบอกนะครับ แต่วันนี้มันบอกเราบอกว่าแรงซื้อนะ แต่ถ้าตอนปิดมันเหลือบวกแค่3จุดมันบอกมันเป็นแรงขายนะคืออาจจะดีใจเรื่องจบแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะฮะ ซึ่งผมว่าไม่ใช่นะครับ ก็แนวรับก็เป็น1377คือเส้น10วันนะฮะแล้วเส้น10วันก็สามารถที่จะ เงยขึ้นได้แล้วเป็นวันแรกนะครับ มัน ก็คงต้อง ผมเรียนงี้ว่ามันยังเป็นแนวโน้มลงอยู่นะครับ ในระยะสั้นแนวโน้มลงอยู่ เพราะฉะนั้น ตราบใดถ้ามันยังไม่ขึ้นไปถึง 1,430 อ่ะมันก็ยังเรียกว่าเป็นแนวโน้มลงนะครับ แต่มันชัดว่ามันจะขึ้นนะครับ
ตัวไหนที่ระบุว่าชัดต้องขึ้นค่ะ
ในทางเทคนิคก็คือว่าหลังจากที่มันขึ้นมาสูงกว่านะครับ
ค่ะ
1,378 นะครับ หัวของ 1,379 เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ มันยืนยันว่ามันมีเงินมากพอที่จะทำให้หุ้นเนี่ยขึ้น มาถึงจุดที่เป็นจุดขายสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะลงมาที่นะครับ
ค่ะ
1,352 นะครับ อันนี้นี่ในทางเทคนิคมันบอกนะครับ บอกว่าเงินมันมากพอ มันมีเงินมากพอที่ทำให้หุ้นขึ้นมาได้นะครับ แต่พรุ่งนี้ต้องมีเงินมากกว่านี้อีกนะครับ
<laughs> ตอนนี้40,000 ล้านนี่ไม่มากใช่ไหมคะ
อ๋อพรุ่งนี้เนี่ยถ้าขึ้นเนี่ยมันต้องโชว์มาเลยว่าพรุ่งนี้มีเงินมากกว่านี้อีกนะ
60,000เอาไหม
มันต้องได้อีกแท่งหนึ่งใหญ่ๆ แท่งใหญ่ๆไม่ถึงว่าบวกไป20จุด คือ เอาว่าเปิดมา 1,400 เลยอย่างเงี้ยยิ่งแสดงว่าอยู่เจ๋งมากอ่ะ
อืม
อันนี้อยู่ใช่เลยอ่ะ นะครับ
ท้าใครเนี่ยยูเจ๋งมากมีคู่ต่อสู้เหรอคะ
คือเราก็รู้แล้วว่าฝรั่งขายแล้วเราก็ซื้ออยู่3เจ้า3คนคือคนไทยทั้งหมดถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้ววันนี้ที่ขึ้นไปแรงผมบอกว่าไม่ต้องขึ้นไปแรงหรอกแต่ตอนบ่ายมันขึ้นไปแรงนะผมคิดว่าเป็น prop trade เขาลากขึ้นไปแล้ว take profit นะครับเป็น prop trade นะครับ ซึ่งมันก็คือเกินเนี่ยที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับมันไม่ควรบวกมากอ่ะบวกสัก
อืม อืมอืม
10 13จุด15จุดก็พอละนะฮะ
อือฮึ
แต่สไตล์ของการเก็งกำไร ของ prop trade ก็ทำให้ตลาดมี volume นะก็ดีนะครับ
ค่ะ
แบบนี้ไม่ได้ถือว่าทำให้ตลาดเสียหายก็เป็นหน้าที่ที่คุณทำก็ถูกแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
อย่างหุ้นขึ้นมา
อ่ะ
10% IVL ขึ้นไป 24.7 มันก็ต้องกดลงมาถูกไหมครับ
ค่ะ
ประขายมันก็ต้องมาซื้อคืนเดี๋ยวกลับไปปิด 24.7 ใหม่พรุ่งนี้ก็เห็น 25 นะครับถึงตอนนี้นะยังถือว่าเรามีเงินอยู่นะฮะที่จะทำให้หุ้นขึ้นไปเหนือ
ค่ะ อืม
1,400 ได้
อืมอืม
คือถ้าไม่ขึ้นไปยืน 1,400 นะมันก็สามารถจะลงได้อีกนะครับ
อืมอืม
แต่ตอนนี้ให้น้ำหนักว่า มันน่าจะขึ้นไปนะครับ
ให้น้ำหนัก พี่นิพนธ์บอกแล้วมันน่าจะขึ้นไป
ขึ้นไป คือมันจะต้องขึ้นไปรับมวลมหาแมงเม่าอ่ะ ที่ติดอยู่ที่
<laughs>
1,430 1,450 อ่ะในเดือนเนี้ย
เดือนธันวานะคะ
เขาเรียกมวลมหาแมงเม่านะฮะที่ติดอยู่นะที่ติดดอยอยู่นะฮะ ให้ได้ลงจากดอยกันบ้างนะครับจะได้มีเงินไปเที่ยวปีใหม่นะครับ
<laughs>
อันนี้เป็นศัพท์ฮิตนะครับมวลมหาแมงเม่า
เดี๋ยว ขอเงินไปกินวันเสาร์อาทิตย์นี้ได้ไหมมีตัวไหนบ้างคะ
ผมว่านะครับซื้อหุ้นตรงนี้แล้วก็ สัปดาห์หน้ามัน
เดี๋ยวนะหาหุ้นพี่นิพนธ์ก่อน
เป็นสัปดาห์ขายหุ้นแล้วก็ไปวันที่14อ่ะ
พี่ขอ ITD ได้ป่ะ
ITD ก็ตามคืออย่างนี้เราต้องดูว่ากลุ่มรับเหมาเนี่ยมันกักๆอยู่
ค่ะ
เพราะมันไม่รู้ว่าอายุสภาแล้วกฎหมายมันจะหายไปหรือเปล่าแสดงว่ามันเล่นตามเหตุผลถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เหตุผลคือว่ามันยังมีคนกลัวอยู่ฮะแต่จริงๆอ่ะมันไม่เกี่ยวหรอกไม่มีก็ไม่เป็นไร
ค่ะ อือหือ
ในหมู่รับเหมาเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องมาทำมหาอภิโปรเจกต์นึกออกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งมันเป็นเขาเรียกเป็นยุคทองของหมู่กลุ่มรับเหมาไม่เกี่ยวกับ2 ล้านล้านหรอก
อ่ะเดี๋ยวขอราคาขอเทคนิคแล้ว
นะครับ ก็ได้หมดนะฮะถ้าถือตอนนี้ก็คือหุ้นรับเหมาแล้วอยู่ต่ำสุด
อ่าฮะ
นะครับน่าจะแลกกาตลาดที่สุดก็น่าจะขึ้นได้นะฮะ
ค่ะ ITD ยังไม่ขึ้นนะของพี่คนอื่นก็ไปแล้วนะ
ITD CK STEC อะไรก็
CK มา แล้วนะ
สไตล์เหมือนกันหมดนะฮะ
เอาสัก30ตังค์ได้ไหม5 บาท 50
คือ5.50 บาทน่าจะเห็นนะครับ ITD นี่ก็คือถ้าผ่าน5.50 บาทนะคือว่าอยู่รอดแล้วอ่ะ
ตรงนี้ยังก้ำกึ่งกึ่งว่าจะเอาด้วยปะ
มันยังเหมือนกับว่ายังซื้อของอยู่อ่ะ
อ๋อยังซื้อของอยู่
ยังกดอยู่
พอดีพี่นิพนธ์แกตามเลยต้องตามกับแกอยู่
หุ้นตัวนี้ไม่มีอะไรคือพร้อมเล่นนะฮะ
อ่าฮะ
คือพร้อมที่จะเล่นแต่
ค่ะ
ก็ ต้องเล่นเมื่อมันมีปัจจัยเกื้อหนุน ได้ไหมครับ แต่พร้อมเล่นนะฮะ
ค่ะ อืมอืม
ตลาดรวมไปก็ไปนะเห็นไหมค่อยๆขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
แต่โดยปกติหุ้นรับเหมาเนี่ยจะเป็นข่าวรายตัว
ค่ะค่ะค่ะอ่ะตกลงนี้จะให้ไหมล่ะ5.50
นะครับ
บาทอ่ะ
5.50 บาทก็น่าจะเห็นนะพรุ่งนี้น่าจะเห็นนะครับ
ค่ะ โอเค
ตลาดไปพรุ่งนี้ ITD คือกลุ่มที่มัน laggard เนี่ยพรุ่งนี้มันจะต้องนำ แต่เราก็ยังไม่เห็นว่าให้ข่าวอะไรที่เกี่ยวกับรับเหมามันจะมาใช่ไหมมันจะเป็นข่าวในทางลบ
อ่ะ ขอพี่นิพนธ์ 30 ตังค์
เพราะ นั้นเจ้าเขาเนี่ยคนที่ดูแล ITD เขาเล่นเป็นอยู่แล้วนะฮะ
อืมอ่ะลองดูไม่ให้ก็ไม่เอา
กดที่หลังก็ทันไม่เป็นไรหรอกนะฮะ
นะ ได้
5.50 บาทวันนี้ก็ถ้าขึ้นไปตอนนี้พรุ่งนี้ก็ลงอยู่ดี
ค่ะ
ขึ้นพรุ่งนี้ดีกว่า
อ๋อ ซื้อพรุ่งนี้ดีกว่า
ขึ้นพรุ่งนี้ดีกว่า
โอเคต่อรองมีคนขอไปให้แล้วเมื่อกี้
ขึ้นพรุ่งนี้ดีกว่า
โอเค
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเดี๋ยววิ่งอ่ะเดี๋ยวก็แซงชาวบ้านนะฮะ
ขอไปแสนหุ้นไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรอ่ะขอทีเฟกค่ะพี่
ทีเฟกนะครับก็
ค่ะ
หางยาวตัวนี้ของ120นาทีก็ทำให้รอดไปนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ลงมา938นั้นดูไม่ดีนะครับ คราวนี้ก็จะเป็น938เป็นแนวรับของมันเลยนะครับแล้วก็แนวคือวันนี้มันขึ้นไปไม่ถึง 951.9 มันขึ้นไปแค่ 951.4 นะฮะ แล้วลงมาเนี่ยถูกแล้วแสดงว่าทีเฟกปรับฐานเสร็จแล้ว
ไม่ผ่านเออ
ปรับฐานเสร็จแล้วเพราะนั้นพวกนี้เนี่ยยังไงพวกนี้คุณก็ต้องเป็นคนตัดสินตลาดทีเฟกตอนเปิดตลาดเลยก่อน 9:45 คุณต้องตัดสินแล้วว่าคุณจะไป 951.9 ไหม ถ้าพรุ่งนี้ทีเฟกเห็น 951.9 เซ็ตไป 1,400 นะครับ
ค่ะ
ก็อีกกี่จุดฮะ อีก7จุด
อีก7 ตอนนี้ 94
ประมาณ 6 7 จุด6จุด อันนี้มัน945ใช่ไหมครับ 945.3 ก็ประมาณ7จุดนะฮะถ้าทีเฟกบวกได้7จุดพรุ่งนี้เช้าเปิดมาโดด7จุดเลยนะอันอย่างเงี้ยไปแล้วตลาดไปแล้วนะฮะแสดงว่ามีเงิน
มีระยะให้ดูนะคุณผู้ชมมีระยะที่พี่นิพนธ์มีเงื่อนกระตุกกันอยู่นะ
นะ ก็มันไม่ถึงไงฮะ มันไม่ถึงไงมันขึ้นไปแล้วมันไม่ถึงมันขาดไปแค่ 0.5มันก็ไม่ทำนะฮะแสดงว่าก็ฝั่งหนึ่งก็คือยัง
ค่ะค่ะได้ ก็ใครเขาจะให้อะไรง่ายๆล่ะ
short อยู่ก็ยัง
ค่ะ
ยอม short ลงมาปิด
ค่ะ
นะครับ
ให้ง่ายมันดูหมูไปเปล่า
ธรรมดาหุ้นตอนเริ่มขึ้นนะครับคือช่วงเลี้ยวหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
มันเป็นช่วงที่ยากอยู่แล้วสำหรับคนที่จะกำไรคือหนึ่งต้องอดทน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องกล้าซื้อถูกก่อนสองต้องอดทนรอสามก็คือว่าไม่เล่นไม่ขายนะครับขาดทุนไม่ขายนะครับถือไว้มึงไม่เล่นอดทนสู้กับมันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือตลาดตัวนี้ต้องใช้กลยุทธ์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ขาดทุนไม่ขายนะฮะ
ค่ะ
ไม่ไล่แรงไม่ซื้อไม่ขายอะไรเงี้ยนะฮะ ขึ้นมาเยอะๆไม่ซื้อเพิ่ม
นี่ซื้อมั่งเปล่าพี่อ่ะ
พอเราซื้อฮะ
โอเค
เราซื้อจนหมดตังค์แล้วตอนนี้เรารอขาย เพื่อที่จะมาช่วยซื้อใหม่นะฮะ เราซื้อจนหมดตังค์ไปแล้วนะฮะตั้งแต่ 1,350 1,345 เลยเนี่ยนะ
โอเคโอเคสารภาพมาแล้วโอเค
หมดตังค์แล้วไม่เหลือตังค์แล้วซื้อหมดแล้วนะ
ก็ซื้อหมดตังค์แล้วเราขายคุณผู้ชม
ซื้อหมดแล้ว หมดแล้วซื้อจนหมดแล้วนะฮะเหลืออีกสักแสนล้านนะมั้ง
อ่ะอ่ะ
แต่แสนล้านนี่สำหรับเซ็ตถ้าลงไป 1,200 นะ
โอเค
แต่แถวนี้ไม่ซื้อแล้วพอแล้ว
อ่ะพวกพี่นิพนธ์เขาหมดตังค์แล้วอ่ะ
หมดตังค์
เมื่อกี้ที่ขอ ITD ไปคงไม่ได้หรอก5.50 บาท
ITD ใจเย็นๆ 5.50 บาทวันนี้ขึ้นไปพรุ่งนี้ก็ลงมาที่เก่า
ค่ะค่ะได้ค่ะ ค่ะอ่ะ
เพราะนั้นถ้าขึ้นพรุ่งนี้ดีกว่าเอางี้พรุ่งนี้ขึ้นทั้งรับเหมายกแผงดีกว่า
โอเค อ่ะได้ อ่ะต่อไปทองคำค่ะพี่
ทองคำนะ
ค่ะ ลงมา
ทองคำผมดูนะมันลงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือแถว1,208นะฮะ
ค่ะ
กับ1,181เนี่ยผมจะลอง
1,181นะคะ
1,100 1180เนี่ยนะฮะถ้าลงไปถึงตรงนั้นนะ
ค่ะ
มีสัญญาณผมลอง ผมตามลอง
ทุกท่านจดไว้ก่อนนะคนชัดๆ ตัว
แถวนั้นเนี่ยไอ้ตรง1181เนี่ยนะ1181เป็นจังหวะที่แบบเสี่ยงลองเลย
เน้นๆ
เสี่ยงลองเข้าไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นแถวเนี้ยนะผมมี short นะผมจะระบาย short ออกไปเรื่อยๆละ ผมเตรียมจะกลับขามาเป็น long ละนะครับ
ไอ้ยะ
คือจะบอกว่า short หรือ long ก็คือว่ามันยังลงต่อได้ถูกไหมครับคุณม่อน
ค่ะนิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ลงต่อได้นิดหน่อยแต่เนี่ยขา
20 เหรียญ
long เนี่ยถ้ามันลงไปที่1180นะขา long จะต้องได้เปรียบเลย
ระบาย short ได้แล้วนะคะ
ต้อง long แถวนั้น ใช่ตรง1180เนี่ย1181เนี่ย นะครับ เป็น long พอ1208ว่าหลุดเนี่ยผมจะเริ่มทยอย
ชัดเจน
long นะฮะแต่สไตล์ผมจะรอสัญญาณม้วนตัวกลับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย1180ขึ้นมาพอ1,200ผมจะกลับเข้าไป long เลย
ชัดเจนทุกท่านตามพี่นิพนธ์ในรายการ
ชัดนะ ชัดนะครับแต่จะให้ผม short ตรงนี้นะ
<laughs> ไม่
ตัดมือผมทิ้งดีกว่า
ค่ะ
ผมไม่
โอ้โหกล้าตัดมือทิ้งนะ
short ผมไม่ short
เอาแล้วลงไปอีก20เหรียญไม่เอาเหรอ
ผมไม่เอาฮะ
ทำไมล่ะคะ
ผมไม่โง่ฮะ
โอเค ฉลาด
ผม ไม่ใช่ฮะผมเล่นมาจนรู้แล้วครับว่าต้องทำยังไงครับ
อะไรจะง่ายขนาดนั้นเพ่
ใช่แต่ตรงนั้นเนี่ยเด้งแน่นอน
ค่ะ
นะครับเด้ง
ค่ะ
แน่นอน
เด้ง
คือกราฟฝรั่งอ่ะไม่หลอก
ค่ะ
ไม่เหมือน TFEX นะครับกราฟไทยนะครับ
ค่ะ
หลอกเช้าหยอกเย็นหลอกบ่ายนะครับ <laughs> ตามใจเจ้านะครับ
โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวเจอกัน 11 โมงพรุ่งนี้ค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสุด